เล่าคำโบราณว่ามีสลึงเราพึงบรรจบ งองนางให้มันครบบาท อย่าให้ขาดเรื่องเงินทอง เหล่านี้มันของจะเสียหาย เรามาอยู่บ้านเชียงเสี่ยงโชค อ๋อ มีนานสักเท่าไรเราเติบใหญ่มั่งมีดีขึ้นมา โดยเฉพาะคนในสถานที่นี้มิค่อยจะมีความรู้ เราจึงมาอยู่สุขสบาย ไร้ปัญหา ไอ้ทุกคนความรู้น้อยด้อยวิชา เราสามารถทำสัญญาหนี้สิน ทุกคนมันก็ยินดี ออกฟังวาจาสามี ออกหมายว่านั้นสิเธอเข้าใจ ฟังวาจาสามีนั้นสิเข้าใจ สิ่งใดๆ นั้นไม่มีปัญหา แก้วแหวนเงินทองนี่เนืองนองมากมาย ที่เราได้หรือได้มา แต่พี่ขาเรื่องลูกชาย น้องมิสบายหัวใจ เรามีเงินนี่มีทองอยู่มากนัก ก็ไม่ลูกรัก สิ้นชีวีนี่เงินนี้ไปไหน วันแล้วปีแล้วเฝ้าคอยปล่อยทุกข์ใจ ในเมื่อใดจะมีลูกชาย ก็หรือไว้สักคน ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายเมื่อไม่มีลูกไว้ มันก็ไร้ผล นี่มาคิดมันทุกข์จังนั่งกังวล บอกเหตุผลเรื่องราว ที่นั้นที่เศร้าใจ พี่กระเชน พี่ลองคิดสิ มันตั้งหลายวันหลายปีหลายเดือนมาแล้ว ไอ้เรื่องทรัพย์สินเงินทองนะแนนซี่ไม่มีตกกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วแต่เราไม่มีลูก เมื่อสิ้นชีวิตแล้วทรัพย์สินนี้จะได้ใครอ่ะแนนซี่แต่อย่าไปวิตกกังวลเรื่องนี้เวลามันมีมากมีมาย สักวันหนึ่งสวรรค์ก็คงจะส่งลูกมาให้เราสักคน ถ้ามันไม่มีจริงๆโรงพยาบาล เด็กที่ไร้พ่อไร้แม่ที่เขาเอามาทิ้งไว้โรงพยาบาลน่ะมันเยอะ เราไปเอามาเลี้ยงสักคนก็ไม่เห็นจะแปลก มันก็ไม่ได้รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงคือใคร โถมันก็ไม่เหมือนลูกในไส้นะสิเอาเถอะวันนี้วันเสาร์ เธอดูว่าใครบ้างที่หมดสัญญาเงินกู้ ใครบ้างที่ต้องซก ต้องครบเวลาส่งดอกส่งต้น ไอ้เรื่องนี้สำคัญนะแต่อย่าลืมว่าคนในบ้านเชียงนี่มันไม่ค่อยจะมีสติปัญญาวิชาความรู้หรอก มันกู้เงินกู้ทองเราเป็นคนเขียนสัญญาเองทั้งหมด แต่ถ้าวันไหนการศึกษามันเกิดขึ้นในบ้านเชียงเมื่อไหร่เราก็เสียเปรียบเขา เรื่องเศษเงินเศษทองเนี่ยอย่าไปยกให้เขา โถพี่ก็เชนก็รู้อยู่แล้วแนนซี่ไม่เคยเลยที่จะยกให้ใครเว้นแต่บางรายที่มันน่าเบื่อที่สุด นี่มีอยู่รายหนึ่งยังคิดว่าทอดกฐินปีนี้จะยกผลประโยชน์ให้มันแล้ว ใครอ่ะก็อีนางมีนี่ไง นางมีไหนอยู่ที่ไหนตำบลหมู่บ้านไหน อยู่ห่างไกลไปจากเนี้ย ไปเก็บทวงหนี้ทุกครั้งมันไม่มีลูกมันเรียน อ๋อมีเด็กไปเรียนหนังสือด้วยเหรอในตำบลบ้านเชียงนี่ก็มีอยู่รายนี้รายเดียวอะ คนไหนนะนางเมียวันก่อนที่ฉันเคยเจอเด็กคนหนึ่งหน้าตาดีๆหน่อย มันถามว่าเราให้เขากู้เงินนี่เก็บดอกร้อยละเท่าไหร่มันรู้กฎหมายนะเด็กเนี่ยมันคงมีวิชาความรู้นั่นละมึงลูกนายมีนะมั้ง มันชื่อนายเอกอะ ไม่มาเคาะประตูแต่เช้ามืดอีกแล้วนี่พี่กระเชนเขียนป้ายปิดไว้หน้าประตูรั้วที่ดิวันเสาร์อาทิตย์หยุดพักผ่อน ใครมันเคาะประตูใครเคาะประตูอะผมครับผมนั่นคนหรือหมาล่ะ ผมไหนอะ ฟังแรกชายทองก็แรงมา ผมเอกครับ เอกไหน ลูกแม่เมย์ครับนั่นไงพูดถึงมันมาแล้วอะ เปิดประตูฉันดูหน้ามันหน่อยดิ มีอะไรอะผมต้องการจะมาพบท่านครับ เอาเข้ามาสิ ประตูรั้วไม่ได้ลงกลอนดันเข้ามาแรงๆหน่อย ไปครับพี่แก้วพี่ทองก็อนุญาตแล้ว เลยแก้วบ้านคนร่ำรวยหมวงน้ำใจติดที่ลูกปลกที่ลูกออกเลยติดตุกน่วยปึ๊ดใครเก็บมะม่วงใครเก็บมะม่วงไม่ใช่ของวัดของทานแหมมีมารยาทบ้างเข้าบ้านคนน่ะเอาเลยใจทองแหมง่ายพรมาแล้ว อ๋อแล้วพอได้รับอนุญาตว่าสามารถเข้ามาพบ สวัสดีครับ เราเองนายมานั่งเคารพเจ้าของบ้านท่านเศรษฐี สวัสดีนะครับ คุณน้าแนนซี่สวัสดียะ สวัสดีครับท่านเศรษฐีก็เชิญ ดี ไอ้ทองมึงเข้าบ้านผู้บ้านคนน่ะ มึงรู้จักทำความเคารพเจ้าของบ้านไหม อ๋อนี่วันนี้นะครับนะกูถ้ากูไหว้เคยไม่ปะบังคับกูไหว้เองกูแล้ว มึงอยู่ไอ้หน้าไหว้ก่อนเลยอ้าวพี่ทอง พูดจาดีดิไม่รู้หนึ่งในมาบังคับให้เพื่อนไหว้ มึงอยู่ไอ้หน้าไหว้เลย ลุยเรื่อยกันเลยไอ้บวบ ไอ้เปรตกูชื่อแนนซี่แนนซี่แนนซี่ บวบไหนมึงอะไม่มีคนชื่อบวบแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นแนนซี่เลยอย่างไอ้บวบบวบบวบ กูเรียกชื่อเดิมแล้วมึงไอ้บวบโลกใหญ่บึ้งไม่ใหญ่อะ นี่อย่าไปสนทนาหาเรือมันไอ้พวกไพร่อย่างนี้เอาดิ ท่านเศรษฐีก็เชิญครับ อ่ะพี่ทอง เห็นกูนั้นกูไม่เคยยุ่งมาบ้าบ้ากู มาเคี้ยวไหม เนี่ยว่ากูเบืองขวดแต่ว่าผ้าตีบนกับบาตีนนั่นแหละไอ้ทองอ่ะ มาทำไมนายเอกกำลังพูดถึงเธออยู่พอดีอะ พูดถึงผมนี่แหละครับ พูดถึงแม่เธอไม่ใช่พูดถึงเธอ นี่เธอเป็นลูกของ นางมีเหรอครับ บอกให้เขาเข้าใจดิ คือแม่ของเธอนำมากู้เงินไปประมาณหลายปีแล้วล่ะ แล้วก็เอาที่นามาเป็นหลักประกัน ตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทั้งดอกทั้งต้นไม่เคยจ่าย ยืมต้นไป 5,000 บาท รวมทั้งดอกด้วยตอนนี้ 48,000 แล้ว มันหมดสัญญาแล้วนะ ว่าไงนายเอก วันนี้จะมาจ่ายดอกหรือจ่ายต้น ตายเลยพี่ทองเอ้ย ก็คิดว่าเราจะมาใช้เงินที่แม่ติดค้าง แล้วเราจะมากู้เงินก็จะว่าไงอะเขาบอกไปเลยว่าไอ้เตติดอยู่คนนั้นปริ้นไปแล้วห้อง คืออย่างนี้ครับคุณน้า ทำไมอะ คือผมจะมาขอความกรุณาจากท่านในวันนี้ มาขอความกรุณาหมายความว่าไง คือว่าจะมาขอกู้เงินท่านสัก 2,000 ครับ ว่าไงนะนายเอกพูดว่าไงนะ ผมจะมาขอกู้เงินสัก 2,000 ครับ ตายตายแล้วพี่กระเชน อะไรอ่ะ มันจะมาขอกู้เงินอีก 2,000 ของเก่ายังไม่ใช้ จะมากู้ใหม่ว้ายตายแล้ว โอ้ตายก็เผาสิ ไอ้เปรตมึงอะ แม่เกินเลยแต่แรกโลกหนาบึ้งนี่ไอ้ใต้ห้องเลยใกล้กรุงซ่อมอยู่กับกูโยนี่ พอได้เจตีนี่ก็ตีตีอย่างเงี้ยใจอย่างเงี้ย มึงว่าใครไอ้ทองกูไอ้บวบ มึงไอ้แนนซี่มึงอย่าไปเจ็บเลยกูแรงไอ้บวบ กูเกลียดมึงไอ้ทองนะเอ๊ะแต่เกลียดด้วยเกลียดด้วย เหมือนรักกันกับกูนี่ไอ้ทอง แต่น้อยกูเล่ก็วิ่งไงก็รับกันแต่เดียวกัน อะไรนะมึงพูดอะไรนะไอ้ทอง ตอนที่ท่านมาทีหลังครับ ท่านไม่ตามเลยมั้งเออไอ้บวบแต่แรกแควนมันเคย เห็นป้าไปแล้ววงเพลินพรมแดงนะวันนั้นคือเคยตามไปแล้วตา เห็นมันปลัดพานนั้นแต่ใครอะแต่โอมขึ้นจากพานนั้น ใครอะที่ไหนอะมันก็หอกหรือมันขึ้นไขว้กลางล่างแมทหนึ่งกันไอ้แทบ จริงกูอมไม่ต้องมั่งดิ กูว่าที่กูตามไปก็รอบกันเลยกูดุกดิ แฟนเขาจริงแหละกูย้อนว่าเออมึงอย่างดังเลยเลยนูพัวโยงอาหารโกรธป่าไม้ไปตุบแต่พวมโยจริงองอาหารก็รางเร็วนี่มันหยุดค้นอยู่เนี่ยนูกันนี่ ที่จะมาขอกู้เงินอีก 2,000 และของเก่ายังไม่ใช้อ่ะ ท่านครับ คือปันเนนะครับท่านเจจี้กับเจน น้องแนนซี่ คือเอกวันนี้ไปเรียนหนังสือนี่อ้าวเรียนหนังสือเราไม่ใช่กองทุนที่จะสงเคราะห์ที่ก็ทำงานทำการสิ มันที่ทำงานทำการนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีงานที่ทำ เพื่อฐานก็รู้ว่าจบมาแล้วว่างงานกับปันช่องพันนี้เห็นดูมันเพื่อมันจบมาแล้วได้พัฒนาในท้องถิ่นบ้านเชียงเรา นั้นก็หางานทำนี่นายเอกผมไม่มีงานจะทำ ให้มันทำงานบ้านเราดีไหม ก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นคนรับใช้ทั่วไปมันจะได้เงินทองไปเรียนหนังสือ เอาอย่างนี้ไหมนายเอก ทำไมครับฉันจี้เธอทำงาน จะให้ผมทำงาน ใช่ ที่ไหนครับ ที่บ้านนี่แหละ โอ้ ทองก็จะให้เราทำงาน อย่าแขบ อย่าแขบรับเว้ย มึงเชื่อกู แต่น้ำเลเนี่ย น้ำใจมากเท่าใดแล้วมึกก็ได้ไม่เค็มเพนี่ กินเนี่ยอีไตนี่เปรตนี่ กินเนี่ยปึดๆ เลย นี่กินเนี่ยปึดๆ นี่ ถ้าไปเลยไปได้เดือนเท่าใดทำไร กูอันก็จ้างถางป่ายาง ยาง 25 ต้นจ้าง 7,000 เห็นไหม จ้าง กูรับจ้าง 7,000 เย็ดแม่หมูบองกว่าเขาอยู่ทุกคนพึด ควันบึบ หมูบองตกวักแวบเลย มันตก ไอ้ก็แพงนี่อย่าแขบ เป็นความกรุณาแหละครับ ท่านจะให้ผมทำงานอะไรอะ งานทั่วไปทุกอย่างแหละ ดูแลความสะอาดในบริเวณบ้านนะ ซักเสื้อผ้า เอาอาหารให้สุนัข ทุกอย่างอะ ก็มาเริ่มทำงานแต่ 7 โมงเช้า เที่ยงวันก็พัก 1 ชั่วโมง กลับบ้าน 5 โมงเย็น เอาข้าวห่อมากินด้วย ไม่ใช่กินข้าวกินน้ำที่นี่นะ ครับ ผมทำได้ ก็จะได้เงินทองเนี่ยไปเรียนต่อ ท่านจะให้ผมสัก ให้กรุณา ให้สักเดือนเท่าไหร่ครับ ให้มันเท่าไหร่ดีอะพี่ เอาสักเดือนละ 600 นะ ทำงานตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็น พัก 1 ชั่วโมง เดือนละ 600 เดือนละ 600 วันละ 20 บาทนี่ ก็ 20 บาทไม่ใช่เงินเหรอ มันถูกแล้ว วันละ 20 บาท เหล้าขาวขวด 70 ตำสามวันยังไม่ได้มึกเหล้าที อันนั้น อันนั้น ไอ้ทองมึงเสือกไม่ใช่เรื่องมึง นี่น้องบ่าวกูเหล่านี้ น้องบ่าวกูเหล่านี้ นี่วันละ 20 บาท น้องเอ้ย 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 20 บาท บุหรี่สองสามสิบเหลือนั่น ประมาณเกตย มึงพูดจามันน่าฟังหน่อยดินะมึงอะ แหม นี่มันจบ ม.6 นะ ม.6 ม.6 นะ ก็มึง แหม ปะนี้ได้ ปะนี้ว่า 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 ดีว่า กูทำเอง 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 ปะนี้กูทำเอง พี่ทอง มึงไปเรียนเอง มึงอีทำงานได้ดอง ได้แล้ว กูต้องน้องกู พี่ทองจะทำงานส่งให้ผมเรียน กูทำเอง จ้างกู จ้างกู วันละ 20 วันละ 10 บาท กูเอาเบนี่ ไอ้เปรต มึงมีความรู้อะไรอะ ครับ ท่านครับ ผมไม่มีความรู้ จ้างงานต่ำๆ ไปเลย มึงนี่เหรอ มึงจะทำงาน มึงทำงานมีความรู้อะไรไอ้ทอง เอาแต่กูทำได้แล้ว มึงเลยแต่หัวมันรู้ได้ ผมไถนาให้คนแตกเลือดจนมันรู้ได้อะ มันจบจากไหนอะหัว ปลวกมันเรียนจากไหนอะ ปลวกมันจบมหาวิทยาลัยไหน มันแตกเลือดบานเป็นลังๆ อยู่นู้น ไรเดี๋ยว นู้นบ้านเรานู้นรูบึง นู้นบึงกูรู้อยู่ในรูนู้น มันจบไหนบอกก็ยังบอกเบอร์คนอยู่นู้นนี่ ไรเดี๋ยว เลยนะเกลื่อน ไอ้เปรตเนี่ย จับแก้ม ไอ้ เป็นอะไรอะว่าเกลื่อนนี่ จะไปโต้แก้มกับเรื่องกูแน่เลยว่าเกลื่อน มึงจะทำอะไรอ่ะ ไม่มีความรู้มันจะทำอะไรได้ ก็ทำงานชั้นต่ำไปแล้ว ทำความสะอาด ทำความสะอาด เออ กูทำความสะอาดได้ไหม ว่าเช้าๆ ก็มาถึงแรก 7 โมงเช้า มึงเข้าห้องน้ำกูก็ตามเข้าไป พอขี้เยี่ยวก็กูล้างขี้สีเยี่ยวให้ พอมึงขี้เสร็จก็หันวานโค้งๆ มา กูสีให้จืดจืด เย็ดแม่มึงไป ไป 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 เดี๋ยวกูสีให้จืดจืด เป็นบ้าจริงพี่ทอง ไม่ได้แตกเลือดนี่วันหก วันหนึ่งเดือน 600 วัน 20 บาทไป โรตายยายเลย เกลียดกูดิ มึงออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ กูเข้าเองออกเองเหมือนตับเต่าแล้ว ว้า ว้า ออกมาดิ แม่ว่าเต้เต้ มันจะใจหลวงพ่อเลยแหละ คลานปลอดภัยที่สุด นายแนนซี่นะ กูจะล้างขี้ให้เอง ไอ้เปรต พี่ก็แฉนทำไมอ่ะ เกลียดนักนาน ได้เว้ย เจ้ากันนั้น เอาระเบิดไปเลย พี่ก็แฉน มันขว้างระเบิด ไหนอะนู่น อยู่ที่ริมเสา ไหน กระป๋องยามันนั่น อ๋อ เห็นรถ แต่กลางอากาศไปจากผ่านเลยก็กู ชาติเปรตจริงไอ้ผีทอง ไอ้อุบาทว์ ทำไมอะ ช่วยโยนเปลือกระเบิดรับไม้เอิญคุยเจอยาจันใจเว้ย ทำไมอ่ะ พี่ทองก็ไม่ได้เรียนสิ มันไม่ได้หรอกน้องเอ้ย ก็ไป มึงไม่ต้องไปสนใจเลย คนเรามันต้องต่อสู้ ต่อสู้พร้อมนะ ไม่จาก ยาฉันบ่ได้สู้ ขว้างเลย กูขว้างเลย <laughs> ขี้คลาดดีตายดิ วันก่อนกูเห็นไว้แต่คนรู้ เห็นไว้แต่คนรู้ เพื่อไปตามอะไรกำนันขวัญเด้อ กำนันขวัญน้อย กำนันปฐมพรเลย โกก้ากูเลย เสร็จเลยวันนั้นเลย มันขู่กู เด็กมันขู่กู กูยืมปืนกำนันขวัญ ปืนไรอันปลดนี่แกกันนี่ปืนจำนำจะเร็ว เขาปลดเหน็บเอวไอ้เสื้อตุงๆ อย่าให้เมียรู้ว่าปืนจำนำจะเร็ว <laughs> กำนันหนึ่งไปบอกแล้วนะว่าแต่นี้ เพื่อโกก้าเราไม่เลย ทำเดือนเสื้อตุง เหมือนปืนจำนำจะเร็ว จำนำจะให้ป้าแม่ไม้เดียว ว่ากำนันยืมปืนที บอกกูจักว่าป้าขี้เอาพุงบาดเอาไปอีก ไอ้ร้อยปลดเปล่า แล้วมันตกใจกันเลย เดี๋ยวใจบอกหรอว่ากูขว้างว่าระเบิด แหมเสียงชนกันกุกกักเม็ด พี่ทองขว้างอะไร ป๋องยา พอแล้ว ไปเข้าเมืองหลวง จะไปเข้าเมืองหลวงได้ไงไม่มีเงินทอง เฮ้ย มึงเชื่อกูเถอะ คนเรานี่มันอยู่ที่ความพยายาม หมาไปไหนม่อนป่าตาง หมามันกินขี้กลางทางเนี่ยครับ เอาตกลง เสี่ยงดวงกันนะพี่ทองนะ ฝาก น.ส.3 ไว้ให้แม่ ชีวิตเรามันไม่แน่ ต้องต่อสู้ ไปก็ไปกันนะเนอะ หากิน ทำมาหากิน สักวันหนึ่ง ถ้าผมสำเร็จการศึกษา ผมจะกลับมาบ้านเชียง จำไว้แนนซี่ น้ำขึ้นมีวันลด ตดมีวันเหม็นเว้ย หน้าขวางจังหน่วยเรา ให้เลยละ ลูกเราลูกโจเลย อ๋อ แล้วไม่ว่าเราเสี่ยงโชคให้โลกลือ เท่านั้นคือชีวิต คือการต่อสู้ เราไม่ว่าขืนทนอยู่นาไร นี่มันก็ไร้ผล เสี่ยงชีวิตต่อสู้ประกาศให้รู้ เหล่านี้ลูกคนจนแต่ดันด้นเข้าสักการะ อ๋อ สืบหาวิทยาลัย อ๋อ น้องวิทยาลัย